ผมหันไปนะพี่
ครับ
แล้วผมลืมตา
ครับ
ผมสาบานได้ทีวียังทำงานแล้วผมก็ลืมตา
ครับ
สิ่งนั้นเป็นงี้พี่
เป็นไง
มองหน้าพี่อย่างนี้เลย
ผู้ชาย
ใส่เสื้อคอปกแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาวผมจำได้หมด
อืม
รอยย่นทั้งหมด60ขึ้น70ขึ้น
โอ้โห
ขี้เล่าเขย่าขวัญ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขี้เล่าเขย่าขวัญ และเรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านมาร่วมรับชมประสบการณ์หลอนไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้บอกได้เลยว่า แค่ชื่อแม่งก็ขนลุกแล้วนะครับผมเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ต้องไปอยู่ผิดที่ผิดทางตอนนี้มีชื่อตอนว่า นอนผิดเตียง ครับแล้วแขกรับเชิญของเรานะครับผมที่มานั่งเล่าเรื่องหลอนในค่ำคืนนี้นะครับเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับผมสวัสดีครับคุณริ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ว ครับผมโอ้ครับคุณริวตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็อาชีพตรงนี้ก็ส่วนตัวครับผม
อ๋อธุรกิจส่วนตัว
ครับผม
ครับผม
ก็เคยมีเล่าเรื่องอดีต
ครับ
เมื่อก่อนนี้เคยได้ทำงานก็เป็นผู้จัดการ
อ๋อครับ
ร้านผับก็เคย
ผับแห่งหนึ่งอ๋อเป็นผู้จัดการผับ
ครับเป็นผู้จัดการผับก็
อืม
มีเรื่องเล่าที่ตอนนี้ก็ยังจำได้อยู่เหตุการณ์นี้ก็
อ๋อคือไม่ลืมเลยเรื่องนี้
ไม่ลืมครับผมมันเป็นเรื่องที่จะใช้คำว่าหลอนก็คือหลอนผมอะครับผม
อ๋อชีวิตนี้คือมีเรื่องประสบการณ์หลอนนี่กี่เรื่องครับคือถึงหลอนถึงขั้นฝังใจเลย
เจอมา ฝั่งเลยก็คือเป็นเรื่องหนึ่งเลย
โอ้ ชักอยากจะเล่าแล้ว
เมื่อก่อนก็เคยเรื่องเล่าเพื่อนๆเล่าเรื่องหลอนก็ยังไม่ได้จำเหมือนกับที่เจอด้วยตัวเอง
อืม ครับไปเจออะไรมาครับคืนวันนั้น
ก็ปกติแล้วก็ทำงานกลางคืนทำงานบาร์แล้วก็จะครั้งหนึ่งวันหนึ่งก็มีได้ไปนอกสถานที่หลังจากที่เลิกจากผับแล้ว
อืม ครับ
ก็ไปนอกสถานที่ก็ไปเหตุการณ์หนึ่งก็คือไปบ้านของเขาเรียกว่าลูกค้าที่เคยมาเที่ยวที่บาร์แล้วก็เราก็รู้จักกันก็ไปกันก็พาหมู่พวกพาเพื่อนไป
อืม อ่า ครับ
ก็ไปสนุกกันสนุกสนานเฮฮากันก็ตามภาษาวัยรุ่นครับไม่มีอะไรก็ในกรุงเทพไม่มีอะไรที่เราน่ากลัวอยู่แล้วเพราะว่ามันก็มีแต่ความเจริญ
อ่า ครับ อ่า อืม
แต่เข้าไปในซอยซอยหนึ่งผมขอไม่ ระบุแล้วกันว่าในซอยอะไร
อ่าดีเลยครับครับ
แต่ในย่านความเจริญเลย
อืม
แล้วเข้าไปในอพาร์ตเมนต์
อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์ครับผมก็
เดี๋ยวขอถามก่อนนะว่าคุณริวเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องผีหรือเปล่าครับ
กลัวผีนะก็ไม่ได้กลัวมากแต่ ไม่ได้เชื่ออะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
ไม่มีเหตุไม่มีผล
มันเล่า ไม่มีเหตุไม่มีผลผม
อ๋อแต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่กลัวเหมือนกัน
ไม่เชื่อ ก็กลัวเพราะว่า
กลัวความมืดไหมครับ
ความมืดไม่กลัว
อืม
แต่คือมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันมีเหตุมีผลมันต้องมีเหตุมีผลอะ
อืมอ่า
เพราะว่า
คือมึงอย่าออกมาละกัน
มัน ไม่ทันได้ออกมาพี่
อ๋ออ่าต่อต่อจักอยากฟังแล้วอ่า
โอเค ก็ได้ไปสถานที่ที่หนึ่ง
อ่า
ไม่มีคิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่า
อ่า
มันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าย่านเจริญ
ครับ
ก็ไปในบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกอพาร์ตเมนต์หนึ่งก็
ครับ เรื่องราวนี้กี่ปีที่แล้วได้ครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณ8 ปี
8 ปี
8 ปีแล้ว
โอ้โห
ได้8 ปีแล้ว
ครับ
ก็ไปก็เขาเรียกว่าอะไรก็ตามภาษาคนสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ไปกัน
อ่าครับ
แล้วก็พอไปห้องของผู้หญิงคนนี้ก็
ครับ
ไม่มีอะไรเราก็สนุกสนานเฮฮากัน
กี่คนตอนนั้นกี่คนอยู่ในห้อง
ตอนนั้นน่าจะมา6 คน
หกคนโอ้เยอะนะ
6 คน 6 คนผู้หญิง 3แล้วก็ผู้ชาย3ก็สนุก
อืม โอ้โหครบคู่เลยนะอืม
ไม่ <laughs> ผมคงไม่ได้อย่างนั้นนะไม่ได้คิดว่าเป็นครอบครัวนะก็คือไปสนุกสนานเฮฮา
อ่าอ่าอ่า อ่าเราไปสังสรรค์ อ่าครับ
ก็เหมือนเราไปต่อกันครับผมเพราะว่าตอนนั้นสมัยก่อนนั้นผับบาร์ก็ตี
อ่า
3 ปิด
อืม ก็หาห้องนั่งต่อกัน
เราก็ไปต่อกันก็สนุกสนานเฮฮากันแล้วก็
อืม อืม
ไปห้องของคนที่ผมรู้จัก
อ่า
ระดับหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ไปสนุกกันผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นตอนที่ดื่มและเมา
คือห้องนั้นเนี่ยเป็นห้องของผู้หญิงหรือผู้ชายครับผู้หญิง
ผู้หญิง ก็คือจะบอกว่าเป็นผู้หญิงของผมก็ได้
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็สนุกสนานเฮฮากันก็ไม่ได้คิดว่าเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราดื่มเราอยู่ตรงไหนตอนที่ไปมันมืดมากมันมืดแล้วเข้าซอยนั้นมันก็มืด
ครับ อืม อืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
อืมเข้าใจฟิล
แล้วแต่ในกรุงเทพครับ
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งไหน
ครับ
ตรงไหนของกรุงเทพเราก็สนุกสนานเฮฮากันก็ อาจจะมีพูดอะไรเราไม่รู้ว่าพูดอะไรลบหลู่อะไรหรืออะไรหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ก็
ครับ ครับ คือโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบท้าทายด้วยไหมครับ
ไม่ครับไม่ท้าทายไม่
อ๋อไม่ท้าทายไม่ลบหลู่เลย
ท้าทายแต่ณตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนพูดอะไรมาหรือเปล่าประโยคไหนมาหรือเปล่าแต่เรา
อืม <chuckles> ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าในกลุ่มจะต้องมีตัวห่ามอยู่
มีครับมีก็มีประมาณว่า
อ๋อ
บางทีมันดื่มเนาะคนดื่มเนาะบางทีก็อาจจะมีพูดโจ๊กกันมั่งหรือพูดลบหลู่หรืออะไรมั่งแต่
อ่าครับ <clears throat> อ่า อ่าครับ
มันก็ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนไง
ครับ
แต่พอ มาตรงนี้ก็คือ ผมก็ไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้นะว่า
ครับ
ณตอนนั้นเราพูดอะไรกันมั่ง
ครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่เราดื่มสนุกกันเฮฮากัน
อ่า ครับ
เมากันแล้วก็ผมเมาหลับไปตอนไหนไม่รู้
อืม อืม
ทุกคนก็พากันกลับเพราะห้องนี้เป็นห้องของ
อืม
เขาเรียกเหมือนผู้หญิงของผมแล้วกัน
อ่าอ่าครับ
แล้วทุกคนก็พากันกลับก็คือพาผู้หญิงก็คือพาของเขากลับแยกย้ายกันกลับ
อ่าแยกย้ายกันหมดเลย ครับ
ณคืนนั้นก็คือหลับตื่นมาทีมารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนเย็นแล้วครับ เหตุการณ์นี้เกิดตอนเย็นนะครับต้องบอกนะเหตุการณ์นี้เกิดตอนเย็นนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดตอนเย็นแต่
อืมครับ เฮ้ย
มันควรจะต้องเกิดตอนกลางคืน
ใช่
ที่จะทำให้ผมน่าจะแบบเขาเรียกว่า มันน่าจะเป็นไปได้แต่คราวเนี้ยมันตอนเย็นมันไม่น่าจะเป็นไปได้
คือจะบอกว่าไอ้เรื่องหลอนๆที่กำลังจะตามมาเนี่ย ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเวลาตอนเย็นพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินยังไม่มืด
ตอนเย็นครับ บอกว่าเหตุการณ์พวกนี้อาจจะเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนแล้วจะ
อ่า
ผมตอนเย็นครับผม
โอ้วันนี้ถือว่าไอ้นี่เลยนะ แบบว่าฉีกทุกกฎเลยนะ
ก็ให้ทางบ้านแล้วก็ให้พี่ก๊อตลองพิจารณาดูแล้วกันว่าอย่างที่บอก
อ่าครับใช้วิจารณญาณนะครับในการ
ลองดูแล้วกันว่า
รับชมรับฟังนะครับผม
ตอนเย็นผู้หญิงเขาต้องไปทำงานเขาไปทำงานตอนประมาณ5
อา ครับ
โมงเย็น
อืมครับ
เขาก็ ปลุกผมเขาปลุกผมนะ
ครับ ครับ
คืออยากจะปลุกผมว่าจะกลับบ้านหรือยัง
ครับ
แต่ผมก็ตอนนั้นบอกเลยแฮงก์มากผมบอกเลยแฮงก์มากแล้วก็
อืมกลับไม่ไหวแล้วเว้ยกูต้องนอนตรงนี้ก่อนแล้ว
ไม่ได้คิดว่าจะอยากจะอยู่นะแต่ก็คือแฮงก์มากก็
อา อา
บอกเขาว่าขอนอนอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้เขาก็ต้องไปทำงาน
ครับ
เขาก็ บอกผมว่า นั้นขอล็อกประตูแล้วเขาเอากุญแจไปยังไงถ้าออกไปก็อย่าลืมล็อกประตูผมก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมเป็นคนที่นอนผิดที่ไม่ได้
อืม อืม โอเค อ๋อทำไม
ผมเป็นคนไม่ชอบนอนผิดที่เพราะว่า มันนอนไม่หลับ
อืมหลายๆคนเป็นอย่างงี้อันนี้คือไม่ใช่เรื่องแปลกนะบอกก่อนนะ
ระแวง ผมไม่รู้นะทุกคนเป็นหรือเปล่า
เป็นคนเป็นแบบนี้เยอะเป็นผมเองเมื่อก่อนก็เป็นตอนสมัยก่อนนี่ไปนอนที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องนอนที่นั่นบอกตรงนอนไม่หลับเลย
เป็นไหมครับเป็นนะ
แม่งไม่ผวามันก็ต้อง
มัน
มันไม่หลับอะบางทีเข้าห้องน้ำบ้านเขาอย่างเงี้ยไปนอนบ้านเขา
เนาะ ผมไม่รู้นะ ผมก็เป็นของผมเลยคือ
อา
ไม่ชอบแล้วก็แต่ตอนนั้นเมาแฮงก์ไม่ไหวลุกไม่ไหวก็ต้องนอนก็พอนอนก็นอนก็
อืม อาครับ
สิ่งแรกที่ผมนอนอยู่บ้านผมก็เป็น
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือผมชอบตั้งนาฬิกาของโทร ของทีวี
ครับผม
ก็คือตั้งเวลาไว้ว่าปลุกผมกี่โมงตั้งกี่โมงสมัยก่อนนะนาฬิกาปลุกบางทีมันหนวกหูแต่ทีวีอ่ะมันปลุกเราแบบ
ครับ อืม อาเป็นความถนัดเป็นความถนัดสไตล์เรานะ
soft ผมก็ตั้งผมก็เลยเอารีโมทของเขา
อา อา
มาตั้ง
ครับ
ผมก็ตั้งไปประมาณ2 ชั่วโมงปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมตื่นมาสะดุ้งตื่นมาเนี่ยตอนที่
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นออกไปแล้วก็ผมตื่นมาแล้วประมาณสัก6
ครับ
โมงกว่า
ครับ
6 โมงกว่าก็ตั้งปลุกไป
อืม
อีก2 ชั่วโมง
ครับ
ข้างหน้าว่าผมจะตื่น
ครับ
ปรากฏว่าใน2 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งปิดก่อนนะ
ครับ
โอเคต้องบอกท่านก่อนก็ตั้งปิดก่อนครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม อา
ตั้งเพื่อให้ผมคลอฟังเสียงทีวีและหลับ
อา แสดงว่าเป็นคนที่ติดเสียงทีวี
ก็ระแวงก็ติดผมต้องการฟังอะไรแล้วก็คือแล้วหลับ
อา ครับ ครับ
ก็ ยิ่งผิดสถานที่เนี่ยผมต้องเป็นอย่างนี้ก็
อืม
ทำผมก็ทำตามพฤติกรรมที่ผมเคยทำ
อา
ปรากฏว่า
อา
ในครึ่งชั่วโมงนั้นน่ะ
ครับ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมนอนไปนานมากเลยนะ
อืม
นานมากเลยนะแต่มันมีอะไรทำให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ไม่มีอะไรผมไม่รู้จะบอกยังไงดีว่าอะไรทำให้ผมสะดุ้งตื่นแต่ผมรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วกันใช้ว่าผมรู้สึกตัวมากเลย
ครับ
ก็มองคนนอนนะเวลานอนขนานนะพี่
ครับ
ก็จะนอนอย่างนี้เนาะมันไม่ได้ลืนตาอย่างนี้เนาะมันนอนอย่างนี้แล้วเวลามองอ่ะ
ครับ
ภาพที่มองอ่ะมันจะเป็นภาพ
อาเข้าใจ
ตัดข้างล่างอ่ะแล้วก็ไปเห็น
ครับ ครับ
เหมือนเขาเรียกอะไรดีกลาง เหมือนคนคนนึงแล้วกันเห็นได้ครึ่งตัวแล้วก็เดินกำลังเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย เห็นเป็นคนครึ่งตัวเลยเหรอครับ
ครึ่งตัวครับ
อ๋อแต่คือข้างบนเราไม่ได้โฟกัส
ครึ่งตัว ผมกำลังคิดอย่างนั้น
แต่เห็นขา
ผมกำลังคิดอย่างนั้นนะว่าผมไม่ได้โฟกัส
อืมครับ
เพราะผม เขาเรียกอะไรไม่ได้มอง
ไม่ได้โฟกัสคือ
คิดในเรื่อง
เข้าใจนะบางทีมันสลึมสลือไอเราก็เพลียนึกออกป่ะ
ครับ ไม่อยากจะคิดในเรื่อง
อ่า
อะไรขนาดนั้น
ไม่ได้คิดเรื่องพงเรื่องผีอะไรหรอกนะอื
ไม่ได้ไม่อยากคิดอะไรขนาดนั้นแค่เห็นแค่ครึ่งตัวแล้วก็เอ๊ะเหมือนจะดังู
ม ครับ ผ้ชายผู้หญิงครับ
ตอนนั้นไม่รู้ครับผมตอนนั้นมันเห็นกางเกงขาสั้นสีขาว
อ๋อ อืมครับ
เดินเข้าไปในห้องน้ำ
ครับ
ก็เริ่มทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เราเห็นนั่นคืออะไรแต่ผมเหนื่อยจากการตื่นแล้วก็เริ่มมาทบทวนตอนนี้ณจุดนี้ที่เราเห็นก็คือ
ครับ อืม
มองทีวีก็ทำงานปกติครับก็ตอนนั้นก็คือรายการกีฬาเลยตีเทนนิสเลย
ครับ อ่า
เทนนิสตอนนั้นผมไม่รู้ใคร <laughs> เป็นรายการตอนนั้นนะเป็นข่าวเลยข่าวเทนนิสตีกำลังตี
อ่าเป็นข่าว อืม
ตัวนี้เป็นตัวพิสูจน์ให้ผมรู้ว่าสิ่งที่เนี้ยผมไม่ได้ฝัน
อ่าอ่าครับครับ
นึกครับคือมันผมไม่ได้ฝันถ้าผมฝันนะผมไม่เห็นทีวีมันทำงานแน่นอน
อ่าครับ
ว่าจะไป จินตนาการเรื่องอื่นแต่นี่ก็เห็นทีวีก็คือข่าวกีฬาว่าง่าย
ครับ ครับ
เทนนิสตี ก็คิดนะเฮ้ย นั่นสิ่งที่เราเห็นครึ่งตัวคืออะไร
แล้วมีเหตุการณ์อย่างอื่นอีกป่ะหลิวที่แบบว่า มันยืนยันแล้วก็ชี้ชัดได้เลยว่าเฮ้ย ไอที่เราเห็นเนี่ยคือเราแม่งไม่ได้ฝันอยู่นะที่นอกจากว่าจะเป็นทีวีแล้วเนี่ยความรู้สึกการตอบสนองของร่างกายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมัน
ณตอนนั้นนะพี่ผมตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรยืนยันนอกจากที่ผมจะดูทีวีเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันหลอกไม่ได้
มีป่ะ ครับ
แต่อย่างผมอะยังจะ อำและจินตนาการได้
อ๋อแต่ก็คือ
ผมยึด
เรายังมีสติแล้วกัน
<laughs> มีสติครับมีสติแล้วก็ทีวีมันทำงานอย่างที่ผมตั้งไว้ว่าครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ ครับอุ้ย อ่า
นี่อันเนี้ยเนี่ยมันทำให้ผมพิสูจน์ตัวผมเองว่าทีวีทำงานเทคโนโลยีทำงานและตัวผมยังไม่ได้นอน
ครับ ครับ
แต่จริงๆผมเคลิ้มหลับมันนะเคลิ้มนะแต่ผมทีวีผมมองไว้แล้วทีวียังทำงานแสดงว่ายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ
อ่า
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
เร็วมากหลังจากที่เรา
แต่ผมรู้สึกนอนนานมากพี่ผมรู้สึกผมนอนไปแล้วนะ
ตัดสินใจหลับ ร่างกายมันเพลียไงอืม
อาจจะตรงนี้ร่างกายมันเพลีย
อ่าครับ
ผมก็ไม่คิดอะไรแล้วผมก็เลย มองทีวีแล้วก็คิดว่าเหตุการณ์นี้ทบทวนตัวเองละเริ่มมีทบทวนละฝันไปหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า
ครับ อ่า พยายามที่จะดึงสติกลับมา
แต่ช่วงกำลังคิดพี่ช่วงกำลังคิดพี่ตอนช่วงกำลังคิดพี่
ครับ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ มันมีความรู้สึกพี่
เฮ้ย
มันมีความรู้สึกอุ่นๆอยู่ตรงผมขอโทษนะพี่นะ
ครับครับครับ
มันมีความ
สมมติว่าผมต้องเป็นริวใช่ป่ะ
พี่กำลังนอนอยู่นะมันมีความรู้สึกอุ่นๆอยู่ตรงนี้ครับพี่อุ่นๆคือ
สมมติผมนอนหลับ เฮ้ยใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ ผมไม่รู้นะว่าผมไม่เคยเจอใคร
ครับ
ก็มีแต่แฟนบ้างที่แต่เราไม่เคยได้คิดตรงนั้น
เออเออฟิลคือเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยแม่งอะไรบางอย่างแม่งมาอยู่ตรงนี้
ครับพี่มันมีความรู้สึกแบบนี้เลยนะ
หูย เหรอ
อยู่ใกล้ขนาดนี้นะ แล้วก็
อุ่นแล้วมีเสียง
ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเงียบทั้งหมดเงียบทั้งหมดในสิ่งที่ผมกำลังพิจารณาตัวเองอยู่ว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันคืออะไร
ไม่เขาไม่ได้พูดอะไรกับเราใช่ป่ะ อ่าไม่ไม่ใช่
สิ่งที่ผมเจอสิ่งที่ผมเห็นน่ะคืออะไร
เครื่องปิ้งขนมปังนะ <laughs> ไม่ใช่นะ
ผมไม่ใช่พี่
อ๋อ
ก็นั่งคิดนะ
อ่า
คือณตอนนั้นนะกำลังทบทวนเองมันเป็นช่วงเวลาวิมันแค่ไม่กี่วิเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะคุณกำลังตัดสินใจว่า
อ่า อืม อ่า
คุณกลัวหรือไม่กลัวเพราะสิ่งนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อน
อ่า อ่า
คิดผมทบทวนกำลังคิดนะ
อันนี้
มันคืออะไร
ไม่เกี่ยวกับการดื่มนะ
แต่พี่รู้ไหมพี่กำลังแค่คิดแค่วินาทีว่ากูกำลังคิด แต่สิ่งนั้นมันอยู่ตรงนี้ละ
อืม
แค่คิดนะกูกำลังคิด
ไม่แนบหน้าเลยว่ะ
พี่แค่จิตพี่คิดว่าอะไรมันอยู่ตรงนี้แล้วอะไรพออะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่าอ่า ปึ๊บ อยากรู้แล้วอยากรู้
อะไรปุ๊บอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
มันรู้สึกว่ามันต้องอะไรสักอย่าง
กลัวป่ะถามจริงตอนนั้นกลัวป่ะ กลัวแต่กูอยากรู้อ่ะใช่ป่ะ
กลัวบ้างว่าสิ่งตรงนั้นน่ะอยากรู้สิ่งแต่สิ่งตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นพี่มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้แต่ณตอนนั้นน่ะพอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย
อืม อ่า อ่า อ่า
ผมหันไปนะพี่
ครับ
แล้วผมลืมตา
ครับ
ผมสาบานได้ทีวียังทำงานแล้วผมก็ลืมตา
ครับ
สิ่งนั้นเป็นงี้พี่
เป็นไง อ่ะสมมติผมลืมตา
หัวเตียง อยู่หัวเตียงเลย
อ่า เฮ้อ
มองหน้าพี่อย่างนี้เลย
เหรอ
มองหน้าพี่มองเหมือนประมาณ มองเหมือนแบบประมาณว่า
เหรอ
มาทำอะไรหรือ
หน้าเป็นไงหน้าเป็นยังไง
คือแบบนี้เลยพี่
อายุประมาณเท่าไหร่ผู้ชายผู้หญิง
ผมบอกเลยผู้ชาย
ผู้ชาย
ใส่เสื้อคอปกแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาวผมจำได้หมด
อืม
รอยย่นทั้งหมดผมจำได้หมด
แก่ป่ะ
แก่เลยครับพี่
ประมาณอายุเท่าไหร่ได้ครับ
ผมให้เลยน่าจะ60ขึ้น70ขึ้น
โอ้โหแม่ง คนแก่เลยนะนั่นน่ะ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
อุ้ยหลอนว่ะอืม
ณตอนนั้นพี่
อืม
ผมนอนแน่นอนเตียงมันก็ใหญ่นะผมทบทวนอยู่คนเดียว
อ่า ครับ
ท่องเลยแล้ว
อ่า
ผมไม่มีคาถาอะไรหรอกเพราะว่าคนไม่เคยมีไม่มีใครหรอกตั้งใจไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเจอผีต้องท่องคาถาอะไร
อ่า อ่า อืม
ผมไม่มีนะตอนนั้นผมยังวัยรุ่นผมไม่มีหรอกรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้อยู่เกิดอะไรขึ้นว่าผมตัดสินใจพุ่งตัวเองออกไปเพราะมันไม่ไหวจริงๆ
ครับ
พุ่งตัวเองไปแล้วก็พุ่งออกไปในประตู
ลุกออกจากเตียงเลย
ลุกออกจากเตียงเลยพี่ออกไปจากประตูแล้วเปิดประตูเลยแล้วก็ถอยหลังมาแล้วก็โอเคอาจจะพูดคำหยาบ
อ่า อ่าเข้าใจคือคน
ด่าว่าต่อ
มันตกใจอ่ะมันก็อุทานออกมานะ
พี่ มันเกิดมาไม่เคยมีใครมาทำกับผมอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ไม่เคยมีอะไรที่เรื่องราวแบบนี้มาก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ผมไปทำอะไรแต่
ครับ ครับ
อย่ามาทำกับผมเท่านี้มันรุนแรงเกิน
อืม
มันแรงเกินผมก็มีด่าต่อว่าต่อทอนอะไรต่างๆแล้วก็
อ่า เริ่มด่าไอ้สิ่งที่เราเจอแล้ว
ใช่ครับก็เริ่มด่าต่อว่าต่อทอนแล้วก็เชื่อไหมพี่ผม
ครับ
ตัดสินใจเข้าไปในห้องนั้นเพราะว่า
กลับไปใหม่อีกทีนึงอะนะ
มันต้องกลับพี่เพราะว่า
<laughs>
คือ ผมนอนอะ
อ่า
ใส่กางเกงขาสั้นแล้วผมก็นอนแต่ตอน
อ่า ของทุกอย่างอยู่ในห้องไม่กลับไม่ได้ว่ากระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์
ครับ ผมต้อง ผมบอกเลยผมกลัวเพราะแล้วผมหลอนแต่ผมต้องตัดสินใจเข้าไปแล้วก็คิดว่าการเปิดหน้าต่างเนี่ยเป็นการช่วยผม
อ่า ครับ
คือไม่ได้คิดจะร้องช่วยใคร
ตอนนั้นยังไม่มืดด้วย
ตอนนั้นประมาณ 2 ทุ่ม
อ๋อ2 ทุ่มแล้ว
หลังจากเหตุการณ์ทุ่มกว่า6 โมงกว่ามันเป็น2 ทุ่มมันเป็น2 ทุ่มละ
อ๋อ
เหตุการณ์มันเห็นว่าพี่มันจะ ไม่นานแค่ช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็
อาๆๆมันจะค่อยๆค่อยๆเจอ
แล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่
อืม อืม
แล้วผมก็อาบน้ำแล้วก็
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคุณริวเพิ่งเจอบางอย่างที่เป็นชายชราอายุประมาณ70
ครั้งแรกในชีวิตครับ
อยู่ในห้องแล้วก็กลับเข้าไปในห้องนั้นใหม่แล้วก็อาบน้ำในห้องนั้น
ต้องยอมพี่ต้องยอมต้องทำเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียกลัวแต่ก็มันเขาเรียกว่าอะไรมันต้องทำเพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวพี่จะให้ผมนั่งแท็กซี่หนีกลับไปเหรอ
อา แล้วคุณตาเขากลับมาอีกเปล่าตอนเราอาบน้ำ
ไม่กลับมาแล้วครับเพราะตอนนั้นผมเขาเรียกว่าผมลุกจากที่แล้วผมเปิดไฟเปิดอะไรต่างๆแล้ว
เปิดประตู
ตอนนั้นผมเปิดไฟนะ
ประตูหน้าห้องเปิดเปล่า
แต่เปิดไฟแค่ตรงช่วงหน้าห้องน้ำแต่ประตูที่เปิดเนี่ยผมถามว่าเปิดเพราะว่าเผื่อมีใครเดินผ่านเข้ามาจะได้
อืม อาอา
รับรู้แล้วอะไรต่างๆแล้วผมยอมรับว่าตอนนั้นผมยอมรับทุกคนถ้าเกิดใครเดินผ่านผมขอยอมรับเลยผมขอความช่วยเหลือเลยเพราะ
อืม ครับ อืม
มันแรงกับชีวิตผมมาก
ครับ
ไม่เคยเจอเลยที่มันนั่งหน้าหัว นั่งหัวเตียงแล้ว ยิ้มให้ผมแบบ เหมือนประมาณว่า
แม่งมาใกล้มากเลยนะพูดจริงๆนะแค่หน้าแม่งอยู่แค่นี้แล้วเนี่ยคือพร้อมที่จะจูบปากกันเลยนะเนี่ย
มัน พี่ มันจี้ เกินไป อยู่ไกลๆแล้วเราหนีได้หรือ
อา
มันอันนี้มันจี้เกินพี่มันแล้วก็พอนั่นเสร็จปุ๊บก็เหตุการณ์นี้
อา ครับ
หลังจากที่ผมล็อกประตูแล้วออกไป
อา
ก็ ทางผู้หญิงคนนี้ก็ถามว่าออกไปเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วก็
ครับครับ
มันเหมือนคันปากพี่ก็ได้พูดเพราะว่าผมไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ครับ อา
ตอนนั้นผมอายุประมาณ28นะ
28
ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้นะผมเลยเอ่ยถามผู้หญิงคนนี้เขาเลยถามว่า
ครับ
พูดอะไรเปล่าคืนนั้นอะไรหรือเปล่าอะไรต่างๆนานา
ครับ
ก็ ยอมรับหมดแล้วก็อยากจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรเขาก็ตอบมาว่า
อืม ครับผม
เป็นครูบาอาจารย์เขา
อืม
ผมไม่รู้นะ
ครับ
แต่ที่เห็นนะ
ครับ
ที่ผมเห็นนะผมก็อยากให้ทุกคนเห็นนะแต่
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นคือ
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณริวแสดงว่าที่คุณริวอธิบายเนี่ยหมายถึงว่าผู้หญิงได้ถามคุณริวว่าคุณริวทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าตอนที่เขาคนนั้นไม่อยู่
ถูกต้อง ครับ
เจ้าของห้องไม่อยู่
ครับคำนี้
แล้ว คุณริวก็อาจจะทำบางอย่างซึ่งไม่อยากจะเปิดเผย
ครับคำนี้คือผมได้ทำจริงๆแล้วผมก็
อ๋อครับ
แปลกมากที่ผู้หญิงคนนี้เอ่ยคำนี้ว่าตัวเองทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ครับ
ในห้อง
อืมเราสารภาพเลย
ตอนที่เขาไป
อืม
คือไปทำงาน
ครับ
ก็มันก็มี
อาก็เลยสารภาพบอกกับเขาครับ
ก็โอเคก็มันก็มีแต่ก็ไม่คิดว่าสิ่งนี้ก็คือ
<clears throat>
เราจะไปรู้ไหมว่าห้องห้องหนึ่งมันสามารถมีอาถรรพ์หรือมี
อืม
ใครคอยเฝ้าอยู่หรือมีใครคอย
อืม แล้วเขาบอกว่าไงเจ้าของห้องเขาบอกว่า
เขาบอกว่าเป็น
สิ่งนั้นคืออะไรครับ
ครูบาอาจารย์เขา
อ๋อครูบาอาจารย์อืม
ตอนนั้นผมไม่เชื่อนะแต่พอเขาพูดให้ฟังอะไรต่างๆก็เขาขอให้ผม
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรดีต้อง
ขอขมาว่างั้น
ขอขมาอะไรไหว้อะไรเงี้ย
อืมต้องขอขมา
ผมบอกเลยนะ
ครับ
สิ่งที่เขาพูดนะตอนนั้นนะผมเป็นคนห้าวๆอยู่เนาะ
ครับสุดโต่งด้วยว่างั้น
ผมรอคำพูดนี้เลยเพราะอะไรป่ะ
เพราะอะไรครับ
ผมไม่ไหวเหมือนกันเพราะที่สิ่งที่ผมเจอแม่งแรงจริงผมก็เลยผมบอกเลยนะพอเขาบอกให้เอาธูปเทียนอะไรปุ๊บ
อืม
ผมไปเลย
<chuckles> ให้ทำอะไรกูทำหมดเลย
เพราะว่า มันต้องยอมอ่ะผมยอมอ่ะเพราะว่าสิ่งที่ผมเจอมันผมไม่รู้นะว่าเหตุการณ์แบบนี้นะใครเจอเหมือนผมไหมก็คือ
อา ครับ ครับ
มายืนอยู่หน้าหัวเตียงแล้วก็ อะไรแบบเนี้ย
คือถ้าจะพูดกันถึง timing ของการเจอเนี่ยมันแป๊บเดียวแต่แม่งฝังใจ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวผมบอกเลยไม่เกิน10 วินาที
แม่งใกล้
แต่จ่ออย่างนี้เลยและผมก็ไม่คิดว่าร่างกาย
อืม ครับ
เขามีอุณหภูมิด้วยเหรอผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้นะ
อื ม มันไออุ่นมัน
พี่ก๊อตลองพิจารณานะว่า
เหมือนมนุษย์เลยใช่เปล่า ครับครับ
มันอุ่นพี่มันอุ่น
ครับ อุ่นเลยนะ
อุ่นเหมือนมนุษย์
นานาจิตตังอะนะอืม
ผมบอกเลยอุ่นเหมือนมนุษย์
อืม
อุ่นเหมือนมนุษย์ว่า
แต่คุณริวยืนยันนะว่า ตอนนั้นณเวลานั้นไม่มีคนนะ
ไม่มีพี่ในห้องกับผมคนเดียว
ไม่ใช่ห้องเราล็อกอยู่นะ
ห้องล็อกครับผมคนเดียวผมคนเดียวล้วนๆเลยแล้วเหตุการณ์นี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าเจอในสิ่งที่เจอนี่คือทำไมผมถึงรู้ว่าใส่กางเกงขาสั้นสีขาว
โอ้โฮ อา อืม
มายืนตรงนี้หน้าย่นยังไงหน้าตายังไงแล้วใส่เสื้ออะไร
คำอธิบายนี้ เหมือนกับที่เจ้าของห้องบอกเลยใช่เปล่า
เขาบอกเลยว่าครู
อ๋อ
บาอาจารย์เขา
เป็นผู้ชายแก่เหมือนกันพูดตรงกันเลย
ผู้ชายแก่ ผู้ชายแก่เลย
อืมคือ
ก็ตอนนั้น ก็ไม่ได้
มันเป็นแบบมันเป็นปัจจตังอะนะรับรู้ได้เฉพาะตัวนะครับตรงนี้นะครับ
คิดอะไรนะ คือเหตุการณ์นี้ผมบอกนะว่า
ครับ
ใครเคยเจอเหตุการณ์เหมือนผมนะลองมาเล่าเรื่องอย่างนี้นะ
เออ
ว่า อย่างนี้เขาเรียกครูบาอาจารย์หรืออะไร
อืม
และสิ่งที่ผมเจอเนี่ยตอนนี้ผม ยังตอบไม่ได้นะว่าครูบาอาจารย์ของเขาไหมแล้วทำขนาดนี้เลยเหรอมันแรงนะพี่
อืม ถามถ้าถามผมว่าแรงไหมไม่แรงนะอันนี้จริงๆนะริวแต่ว่าด้วยความที่ว่าริวกลัวที่อะไรที่มันไม่เคยเจอไง
ไม่แรงเหรอ ไม่เคยเจอผมไม่เคยเกี่ยวกับเรื่อง
คนไม่เคยเจอไม่เคยเห็นอะไรที่เราโหปกติเรื่องผีที่เราฟังกันอยู่ไกลๆ
บางทีใช่พี่
ลอยไปลอยมากระโดดดึงดังไกลๆ
บางทีบอกว่ามาผ่านมาอะไรต่างๆมีเสียงเอียดอาร์ต
อ่า อันนี้หน้าแม่งอยู่ตรงนี้จะจูบปากอยู่แล้ว
มีเสียงเอียดอาร์ตมีลำ แต่นี่พี่อยู่อย่างเงี้ย
เออ ถือว่า ถือว่าเป็นอะไรที่แรงถือว่าแรงแหละสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้
ครับ
แล้วแม่งใกล้ขนาดนี้ลืมไม่ลงเลยว่างั้นเรื่องนี้
ไม่ลืม เหตุการณ์นี้ไม่ลืมแล้วก็
โอ้
ยังไม่เคยเจอแล้วก็นะหลังจากตรงนั้นก็คือหลังจากนั้นก็คือมีการไปบวชผมตัวผมนะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อา ครับ
ก็มีการบวชพราหมณ์บวชอะไรต่างๆนานาก็ เริ่ม เขาเรียกว่าจากนิสัยที่เคยก้าวร้าวอะไรก็ลดลงก็มีลดลงนะ
ครับ อืมเหมือนทำให้เราได้เห็นโลกในอีกมุมหนึ่ง
ครับก็เหมือน
ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษและเห็นถึงความเมตตาและเห็นถึง
จิตใจที่เคย นะที่คิด
บางสิ่งหลายอย่างแล้วอืม
ครับมีผลผมบอกเลยการไปบวชพราหมณ์การไปทำอะไรเนี่ย
ครับ
มีผลกับชีวิตมีผลกับชีวิตแน่นอนผมขอยืนยันผมขอยืนยันนะผมขอยืนยันนะ
อันนี้ดีอันนี้จริงเพราะว่า ครับ
ถ้าเกิดใครไม่รู้นะผมบอกเลยท่านลองไปสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ใช่
3 วัน 4 วันแล้วแต่ปกติเขาจะบวชกัน2 วัน 3 วัน
มันทำให้เราได้ซึมซับคำสอนด้วย
ก็ลอง บวชพราหมณ์แค่นั้นเองไม่ได้โกนผม
อืม
ลองดู
ได้ซึมซับคำสอนได้มีการนั่งสมาธิ
มี ครับผมเขาเรียกเป็นการทบทวนชีวิต
ได้มีวินัย
ตัวเองในสิ่งที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง
อืมโอ้ดีมากนะครับนะแล้วก็ท้ายนี้นะอยากจะให้คุณริว
ครับผม
ฝากแง่คิด แล้วก็ข้อคิดที่เกี่ยวกับเรื่องหลอนๆเรื่องเนี้ย ที่เราเจอมากับประสบการณ์ตรงของเราเลยเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรอยู่ในนั้นครับ
ก็อยากให้แบบทุกคนนะครับไปนอกสถานที่หรือที่ที่ใดที่หนึ่งโอเคครับอาจจะเราสนุกสนานเนาะแล้วก็ขอให้มีการเคารพสถานที่ด้วยจะยกมือไหว้จะกราบไหว้อะไรก็แล้วแต่ณตอนนั้นก็คือเรียกว่าอะไรจิตเราเคารพเชื่อได้
อืม ครับ
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาก็รับรู้นะผมคิดว่าเขาจะรับรู้นะแต่ณตอนนั้นผมเป็นคนที่
อืม อืม
รุนแรงแล้วก็
ดีนะอันนี้ก็คือเป็นนัยยะที่ดีนะที่คุณหลิวพูดเพราะว่า
ครับผมอยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะ
เราไปต่างที่อ่ะใช่ป่ะไปต่างที่ไปต่างบ้านไปต่างจังหวัดไปอะไรต่อมีอะไรเราก็ไม่ลบหลู่ดีกว่า
ครับผม ครับ ครับผม ครับอยากให้เคารพสถานที่
อ่า ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แล้วก็คนรอบข้าง
อืมไม่ลบหลู่ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นโดยเฉพาะคนใช่ไหมคนก็ลบหลู่ไม่ได้นะ
ใน สถานที่ ครับผมก็ ครับก็ ครับผมก็อยากให้
นะ
<chuckles> คนลบหลู่ไม่ได้ <chuckles>
<laughs> ใช่ อาจจะไม่ได้กลับมาได้หนักกว่าผีอีกนะ
ครับผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็อย่างที่ผมเป็นตัวอย่างก็คือเป็นเรื่องเล่าที่เหตุการณ์ที่เคยเจอมาและประสบมาก็คือ
อืม ครับ
อาจจะพูดลบหลู่แน่นอนผมยอมรับในสิ่งที่ผมทำ
อืมครับ
ก็ไม่อยากให้ทุกคนคือเอาเป็นตัวอย่างผมแล้วกันว่าอย่าไปทำเลยครับไม่มีผลดีแน่นอน
อืมอย่าทำ คุณริวบอกเองเลยนะครับว่าอย่าทำเลยครับ
อย่าทำเลยครับไม่มีผลดีแน่นอนครับผม
ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคเลยนะครับนะก็สนุกมากแล้วก็หลอนแล้วก็มีนัยยะมีแง่คิดด้วยนะครับผมก็
ครับผม ครับ
วันนี้นะครับคุณริวเล่าได้ดีมากๆเลยนะครับผมและเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูต่อว่าขี้เล่าเขย่าขวัญตอนต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องไหนกันต่อ
ครับผม
ขอบคุณคุณริวมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณคร บ